ค่ะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ บ่อยครั้งเลยนะคะที่ดิฉันเนี่ยได้รับคำถามยอดฮิตประจำสัปดาห์เลยหรือประจำปีประจำเดือนเลยนะคะว่าเศรษฐกิจของภาคใต้เป็นยังไงบ้างนะคะจะดีขึ้นหรือแย่ลงมีอะไรที่มันดีเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะคะ เวลาเราพูดถึงเรื่องของการพูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย เรารู้จักกันดีก็คือตัวเลขของ GDP ถูกไหมคะซึ่ง GDP เนี่ยเป็นการบอกถึงผลผลิตมวลรวมของประเทศ แล้วอย่างนี้เนี่ยเราเอามาใช้สำหรับภาคใต้เราได้ไหมเราก็อาจจะคิดดูว่าเอ๊ะได้หรือไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะเอาให้มันตรงๆก็คือควรจะดูในเรื่องของตัวเลขของผลิตภัณฑ์มวลรวมของภาคเราโดยตรงเลยจะดีกว่านะคะหรือว่าที่เราเรียกว่า GRP แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าณวันนี้เราไม่มีตัวเลขเลยนะคะสำหรับตัว GRP ที่เป็นประมาณการไปข้างหน้า เรามีแต่ตัวที่มันไปข้างหลังย้อนหลังไปซึ่งเป็นข้อมูลจริงก็จริงแต่ว่ามันก็เอามาใช้ในการประเมินได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะถ้าเอาจริงๆ ถ้าอย่างนั้น เรามาใช้ GDP กันดีไหมคะท่านคิดว่าไงคะ ดีไหมคะดีเหรอคะโอ้ถ้างั้นนะคะเรามาดูกันนะคะว่า GDP เอามาใช้ในการประเมินกับภาคของเราได้มากน้อยแค่ไหนนะคะกราฟที่เห็นเนี่ยดิฉันทำมาค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะประมาณสัก20ปีเลยนะคะหลายๆท่านน้องๆของเราก็อาจจะยังไม่ได้เกิดนะคะแต่ได้เห็นตัวเลขเลยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัว GDP กับ GRP นะคะของภาคใต้ของเรามันก็ไปด้วยกันอยู่บ้างนะคะบางครั้งมันก็ไปด้วยกันแต่บางครั้งถ้าดูลึกๆมันไม่ได้ไปด้วยกันนะคะอย่างเช่นในช่วงปี47นะคะเราจะเห็นว่าในช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่จีนนะคะต้องการยางพารามากๆเลยภาคใต้เราเป็นประเทศประเภทอะไรคะเกษตรกรรมยางพาราก็ขายดีกันเทน้ำเทท่าเลยนะคะทำให้เราเนี่ยมีเศรษฐกิจที่โตกว่าของประเทศค่อนข้างเยอะ นะคะแต่ขณะเดียวกันนะคะในปี60เกิดอะไรขึ้นคะ น้ำท่วมฝนตกหนัก ผลผลิตทางการเกษตรของเราไม่ว่าจะเป็นยางพารา ทุเรียนนะคะพืชเศรษฐกิจใหม่ก็ตกต่ำเลยแล้วยังข้อสำคัญอีกช่วงนั้นเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของการประมงเกิดขึ้นด้วย ก็ทำให้เศรษฐกิจของใต้เราเนี่ยปรับลดลงค่อนข้างเยอะเลยนะคะขณะที่ถ้าไปดูของประเทศเนี่ยเป็นไงฮะโตขึ้นนะคะ หรือถ้าเรามองในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะคะเราก็จะเห็นว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเรามีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นในช่วงที่จีนเข้ามาในปี59นะคะจะเห็นเลยว่าเศรษฐกิจเราโตจริงๆประเทศก็โตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนไปตามกันด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าของเราโตกว่าเพราะว่าเรารับอาส่งค่อนข้างเยอะนะคะเข้ามาทางภาคใต้เราค่อนข้างเยอะเขาชอบในพื้นที่ของเรานะคะ แต่เรามาดูอีกทีนึงในกรณีที่มันเกิดสถานการณ์ ที่ไม่คาดฝันนะคะแม้กระทั่งเรื่องของสึนามิ หรือแม้กระทั่งเรื่องของโควิด -19 ที่เราเพิ่งผ่านพ้นกันมาเลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าภาคใต้ของเรานะคะด้วยความที่เราเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวส่วนหนึ่งนะคะเศรษฐกิจเราพึ่งพาการท่องเที่ยว ทำให้มันตกต่ำค่อนข้างเยอะเลยนะคะอย่างที่ท่านเห็นเลยอย่างกราฟล่าสุดนะคะท่านดูขวามือเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าเศรษฐกิจของเราหดตัวค่อนข้างเยอะประเทศเนี่ยหดตัวแค่ประมาณ 6% แต่ของเราหดไปตั้ง 12% นะคะก็เกือบเท่าหนึ่งของประเทศเลยนะคะแล้วถ้าเราดูในภาพของการฟื้นตัวผ่านของการฟื้นตัวเองก็ค่อนข้างจะช้ากว่าของประเทศมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีคำถามว่าจริงๆแล้วอย่างนี้เนี่ย GRP คิดว่าตอบโจทย์ไหมคะถามอีกครั้งหนึ่ง ยังตอบโจทย์อยู่หรอคะ ไม่แน่ใจนะคะแต่คิดว่าคงไม่ตอบโจทย์ทีเดียวเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราคงต้องการอะไรที่เป็นของเราเองในพื้นที่มากขึ้นนะคะเพื่อที่เราจะได้มีข้อมูลที่เป็นของพื้นที่เฉพาะเลยเอาไปใช้ในพื้นที่ของเราได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าด้วยความที่เศรษฐกิจของเราเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นเกษตรกรรม กับการท่องเที่ยวเป็นหลักนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ควรจะมีข้อมูลเฉพาะจริงๆที่เราเอามาใช้นะคะเพื่อให้ทุกท่านนำไปใช้ในการวางแผนได้ มันก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมวันนี้เราถึงต้องมาคุยกันนะคะก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้เองเนี่ยก็ได้จัดทำนะคะศึกษาแล้วก็จัดทำประมาณการของ GRP ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเอามาให้ใช้ในพื้นที่ของเรานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเรียนว่าเราไม่ได้ทำคนเดียวในภาคเรานะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยเราให้ทำทั้ง3ภาคเลยนะคะตั้งแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ ซึ่งภาคเหนือเองนะคะในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ได้มีการเผยแพร่ตัวเลขประมาณการ GRP ไปแล้วนะคะ ส่วนภาคใต้เดี๋ยวเราก็จะคุยกันในวันนี้นะคะแต่ก็ขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะคะในหลักเชิงวิชาการว่าจริงๆแล้วในการที่จะทำ GRP นะคะเราก็มีหลักการว่าเราก็ไปดูเรื่องของข้อมูลทางสถิติย้อนหลังนะคะ เก็บข้อมูลต่างๆนะคะทั้งรายเดือนรายปีมานะคะแล้วก็เอามาผ่านแบบจำลองต่างๆด้วยนะคะทางเศรษฐมิติค่อนข้างใช้แบบจำลองหลายๆแบบขึ้นมานะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราก็ต้องประเมินเศรษฐกิจซึ่งจริงๆตลอดทั้งปีเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเราก็ได้พูดคุยกับท่านนะคะเพื่อประเมินเศรษฐกิจแล้วเหมือนกันว่าจริงๆแล้วท่านอาจจะมองแนวโน้มเป็นยังไงเพื่อเทียบกับว่าสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่ท่านคิดมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะคะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงต้องมาดูเรื่องของประมาณการ GRP ขึ้นนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะนำเสนอประมาณการ GRP ให้ทุกท่านได้ทราบเป็นครั้งแรกเลยของภาคใต้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าเสนอวันนี้แล้วเราจะหยุดนะคะไม่หยุดนะคะเราจะไปต่อเรื่อยๆนะคะไปการพัฒนาทบทวนข้อมูลที่เราได้อยู่ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องเลยแล้วเราก็จะทำการทบทวนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งนะคะคือเราตั้งใจไว้ว่าในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีการทบทวนแล้วก็เผยแพร่นะคะเพราะฉะนั้นปีหนึ่งเนี่ยท่านจะได้เห็นข้อมูลประมาณการ GRP ปีละ2ครั้งด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้แทนที่เราจะมาคุยแค่เรื่องตัวเลข GRP มันก็อาจจะนิดเดียวท่านอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะใจนะคะไม่ถึงจุดที่กิจการเราเกี่ยวข้องตรงไหนยังไงนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยจะมาฉายภาพให้ท่านเห็นนะคะใน5นะคะสาขาเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงแล้วมันครอบคลุมทั้งหมดประมาณ 60% ของ GRP นะคะตั้งแต่เรื่องของเกษตรกรรมท่องเที่ยว การค้าอุตสาหกรรมแล้วก็ก่อสร้างด้วยนะคะเราก็จะคุยกันในเรื่องนี้ให้เป็นรายละเอียดเลยทีเดียวค่ะ ขอเริ่มต้นที่เรื่องของภาคการท่องเที่ยวก่อนเลยนะคะ ภาคการท่องเที่ยวเนี่ย โทษค่ะ ขอไปตัวหลักก่อนเลยนะคะเรื่องของตัวหลักเนี่ยเราก็มาดูเลยว่าประมาณการ GRP ของเรานะคะตอนนี้เนี่ยที่เรามีคือประมาณเท่าไหร่นะคะเราเห็นว่าเศรษฐกิจของใต้ต้องบอกก่อนว่าทิศทางที่เห็นก็คือว่ามันมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ สามารถที่จะคาดว่าจะกลับเข้ามาถึงช่วงก่อนโควิดได้เนี่ยไปในปี 67 นะคะโดยที่การเติบโตเองก็จะอยู่ที่ประมาณ 6.2 ถึง 7.2% ในปี 66 แล้วก็ 4.6 ถึง 5.6% ในปี 67 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นอัตราการขยายตัวที่ต่อเนื่องนะคะซึ่งแรงขับเคลื่อนอย่างที่เมื่อกี้ได้เรียนไปนะคะว่าเราก็คงจะมีแรงขับเคลื่อนจากเรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่เข้ามาอย่างมากเลยนะคะแล้วก็จะส่งผลไปถึงภาคการก่อสร้างแล้วก็ภาคของการค้าด้วยนะคะ แล้วอีกแรงขับเคลื่อนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของภาคการเกษตรนะคะเราจะเห็นเลยว่าการเกษตรเนี่ยถ้าดูลูกศรจะค่อนข้างโตพอสมควรเพราะเราคิดว่าในปีนี้เนี่ยผลผลิตนะคะปี 66 เนี่ยจะค่อนข้างได้ผลผลิตที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะโดยเฉพาะจากตัวทุเรียนเป็นหลักเลยนะคะ ส่วนภาคอุตสาหกรรมเองนะคะในปีนี้และปีหน้าเนี่ยยังคงมีแนวโน้มที่หดตัวอยู่ซึ่งอันนี้ก็เกิดจากการที่วัตถุประสงค์อุปสงค์ของโลกนะคะก็ชะลอตัวลงไปค่อนข้างเยอะนะคะก็มีผลกระทบกับภาคอุตสาหกรรมเราแต่เราก็คิดว่าในปี 67 เองนะคะก็คงจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ ค่ะเรามาเจาะลงรายละเอียดกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มที่ภาคการท่องเที่ยวก่อนนะคะภาคการท่องเที่ยวเนี่ยจากการประมาณการของเรานะคะเราคิดว่าจำนวนผู้ที่เข้ามาเยือนในภาคใต้ของเรานะคะ14 จังหวัดของเราเลยทั้งหมดเนี่ยจะประมาณสักถ้าเป็นต่างชาติก็สักประมาณ24 ล้านคนคนไทยก็ประมาณสัก25 ล้านคนในปี 2567 ซึ่งถ้าเราดูเทียบกับปี 62 นะคะซึ่งเป็นช่วงก่อนโควิดเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วจำนวนก็เกือบๆใกล้เคียงเข้ามาแล้วนะคะ แล้วเราเห็นการฟื้นตัวของใครเป็นยังไงบ้างนะคะมาเลเซียนะคะเป็นชาติแรกเลยที่ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะคะเข้ามาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะครึ่งปีแรกที่เข้ามาก็เกือบๆ2 ล้านคนแล้วนะคะปีนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่าอ๋อเขามาได้สะดวกนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีด่านอยู่ที่หาดใหญ่ของเรานะคะด่านสะเดาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาข้อจำกัดด้านการเดินทางเขาน้อยมากนะคะเข้ามาได้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคะเราก็คิดว่าสำคัญมากคือเรื่องของพฤติกรรม เขาเปลี่ยนไปนะคะเมื่อก่อนมาเป็นรถบัสคันใหญ่ๆใช่ไหมคะมาทีมารถบัสเลยเดี๋ยวนี้นิยมมาขับรถเข้ามาเองส่วนหนึ่งก็คงอาจต้องเข้าใจว่าเขาอาจจะเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพด้วยหรือเปล่านะคะก็อาจจะเป็นผลทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนพฤติกรรมขับรถเข้ามาเองนะคะแล้วก็นิยมไปเที่ยวเมืองท่องเที่ยวต่างๆด้วยเมืองรองๆนะคะแทนที่จะอยู่แค่หาดใหญ่ของเรานะคะก็ไปสตูลไปยะลาอะไรนี่พวกนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า จำนวนรถยนต์นะคะในแต่ละเดือนที่ผ่านเข้ามาในด่านของเราเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ 40% เลยนะคะเมื่อเทียบกับ ในช่วงปีก่อนโควิดที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนักท่องเที่ยวชาติอื่นๆบ้างเป็นยังไง จีน ยุโรปรัสเซียนะคะหรือว่าสหรัฐอเมริกาเองชาวต่างชาติที่ต้องมาด้วยเครื่องบินอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีข้อจำกัด เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับจำนวนเที่ยวบินที่เข้ามาในประเทศเรา จำนวนเที่ยวบินจะค่อยๆทยอยฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะคะซึ่งในปี 67 เราคิดว่าจะ recovery กลับมาได้ 100% เกือบ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังว่าจำนวนนักท่องเที่ยวพวกนี้ก็จะกลับมาเกือบ 100% ในปี 67 เช่นเดียวกัน แต่ขณะเดียวกันนะคะเราก็มีข้อสังเกตนิดนึงว่านักท่องเที่ยวจีนนะคะที่เราคาดว่าน่าจะกลับมาเหมือนกันเนี่ยปรากฏว่าเราก็พบว่าเขาคงเป็นชาติที่กลับมาช้ากว่าชาติอื่นๆเลยนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เขามีข้อจำกัดในเรื่องของการออกนอกพื้นที่ออกนอกประเทศนะคะเนื่องจากการกระบวนการทำวีซ่าเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรนะคะ ทีนี้เราดูเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวแล้ว เราคงอยากรู้ใช่ไหมคะโอ้เข้ามาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างค่าใช้จ่ายต่อหัวต่อคนที่เข้ามาในแต่ละทริปเป็นยังไงบ้าง จากกราฟที่เราเห็นนะคะทางซ้ายมือที่ท่านดูอยู่เนี่ยจะเห็นเลยว่าจริงๆสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเราคงกังวลไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในครึ่งปีแรกของปี 66 นะคะ ค่าใช้จ่ายของเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างจากทางปี 62 เท่าไหร่นักนะคะก็อาจจะนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากก็ไม่ได้เป็นข้อกังวล แต่สิ่งที่เราสังเกตและเห็นชัดก็คือในเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เข้ามานะคะปรากฏว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยครึ่งปีแรกของปี 66 เราเห็นค่าใช้จ่ายต่อหัวต่อทริปลดลงไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะก็มีสาเหตุมาจากอะไรบ้างก็เราพบว่ามันมาจากการที่เขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มาค้างคืนในพื้นที่ของเรามากนักแต่เป็นลักษณะที่ไปเช้าเย็นกลับบ้างนะคะก็ทำให้จำนวนของค่าใช้จ่ายที่เขาต้องจ่ายเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากและอีกอันหนึ่งก็จากการที่เราเพิ่งฟื้นตัวจากสภาวะเศรษฐกิจนะคะเพราะฉะนั้นกำลังซื้อของเขาเองก็ไม่ได้สูงมากก็อาจจะลดลงไปนะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราคงต้องติดตามต่อว่าแล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะเราคุยเรื่องภาคท่องเที่ยวต่อไปเรามาคุยอีกภาคนึงนะคะสาขาเศรษฐกิจตัวนึงที่สำคัญก็คือเรื่องของการก่อสร้าง ก่อสร้างเนี่ยต้องเรียนเลยนะคะว่าเป็นพระเอกจริงๆเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟื้นตัวตั้งแต่ปี 65 มาแล้วนะคะสิ่งที่เราเห็นว่ามันฟื้นตัวมีอะไรบ้างนะคะคือในเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์เลยนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ท่องเที่ยวเพราะว่าเรื่องพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มมีรายได้รายจ่ายขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการก่อสร้างก็กลับเข้ามาคนก็อยากจะซื้อบ้านมากขึ้นนะคะเราเห็นจากตัวสินเชื่อ ที่อยู่อาศัยนะคะที่ปล่อยใหม่เนี่ยในจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเลยนะคะตั้งแต่ภูเก็ตสุราษฎร์นะคะตรงนี้เนี่ยมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะแม้กระทั่งครึ่งปีแรกของปีนี้เราก็ยังคงเห็นการขยายตัวอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ย มีความต้องการที่จะลงทุนมากขึ้นเพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของคนในพื้นที่ แล้วอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสนใจที่จะลงทุนมากขึ้นก็คือเรื่องของกำลังซื้อจากต่างชาตินะคะเราเริ่มเห็นมีกำลังซื้อนะคะจากต่างชาติทั้งรัสเซียและจีนนะคะซึ่งอดีตเขาก็มาหาเราอยู่เป็นประจำตอนนี้ก็เริ่มกลับเข้ามาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้กำลังซื้อมันมีมากขึ้นเราก็เลยคาดว่าพื้นที่อนุญาตในการก่อสร้างที่จะมีในอนาคตเนี่ยก็น่าจะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันแสดงถึงการเติบโตของภาค ก่อสร้างภาคเอกชนนะคะยังไงก็ตามนะคะปี 66 เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าในภาพของภาพรวมของการก่อสร้างเองมันไม่ได้ดีนะคะทั้งหมดเพราะว่ามันจะมีปัจจัยอีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องคือการก่อสร้างภาครัฐนะคะซึ่งในปี 66 ก็ต้องยอมรับเลยว่าอาจจะเกิดการหดตัวขึ้นนะคะเพราะว่าเกิดจาก ความล่าช้าของพรบงบประมาณที่เกิดขึ้นก็เกิดทำให้เกิดการหดตัว แต่ก็ไม่ได้แย่เสมอไปเพราะเราคิดว่าในปี 67 เองมันก็จะกลับขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมแล้วนะคะถ้าเราดูเป็นปี 66 ทรงตัว ปี 67 เพิ่มขึ้นค่ะเติบโตขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะจากที่เราดูไป2ภาคแล้วสาขาเศรษฐกิจแล้วนะคะบริการและก่อสร้างจากตรงนี้เนี่ยมันก็คือเศรษฐกิจเฟื่องฟูขึ้นใช่ไหมคะรายได้ของคนนะคะหรือแรงงานในพื้นภาค สาขาเศรษฐกิจพวกนี้ก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะเราจะเห็นเลยว่าดัชนีแรงงานเนี่ยทั้งก่อสร้างและบริการฟื้นตัวกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะก็ทำให้ภาคการค้าของเราเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่าพอคนมีเงินเราก็จับจ่ายใช้สอยกันให้มากขึ้นนะคะก็ทำให้ภาคการค้าเนี่ยสามารถที่จะหมุนไปได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะก็ต้องเรียนว่าจากข้อมูลของเราเนี่ยในปี 66 อาจจะมีกำลังซื้อบางส่วนนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ของภาคใต้ที่เราเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะคะรายได้ของเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ก็อาจจะลดลงไปในช่วงปี 66 ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของปัจจัยเลยนะคะเรื่องของราคาของผลผลิตในพื้นที่ของเราที่ในปี 66 เนี่ยจะปรับลดลง แต่เราก็เห็นผ่านของการฟื้นตัวเหมือนกันว่าราคาน่าจะดีขึ้นในปี 67 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ยังคงทำให้ภาคการค้ายังคงขยายตัวต่อไปได้นะคะ ค่ะเราพูดไป3ส่วนแล้วนะคะ3สาขาเศรษฐกิจมาสาขาเศรษฐกิจที่4คือเรื่องของเกษตรกรรมนะคะอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นว่าเกษตรกรรมเป็น หนึ่งแรงขับเคลื่อนสำคัญที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจของภาคใต้เราฟื้นตัวได้เช่นเดียวกันนะคะ ในปี 66 ถึงแม้ปัจจัยเรื่องราคาจะมีผลในเรื่องของรายได้แต่ถ้าเราดูในเรื่องของผลผลิตเราจะเห็นว่าผลผลิตในปี 66 เนี่ยฟื้นตัวค่อนข้างมากแล้วก็ได้ผลดีเยอะเลยนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของทุเรียนและยางพารานะคะขออนุญาตไล่ไปทีละตัวนะคะเพราะเราก็มีพืชเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะเราก็ขอสัก3ตัวแล้วกันที่ดึงขึ้นมานะคะเริ่มจากยางพาราก่อนนะคะยางพาราเนี่ยเป็นพืชที่ ต้องการน้ำในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นน้ำที่ต้องมาจากปีก่อนหน้าด้วยเราถึงจะได้น้ำยางที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูข้อมูลของเราเราพบว่ายางพาราเนี่ยในปี 66 น่าจะได้ผลดีเพราะว่าในปี 65 เองเนี่ยมีน้ำค่อนข้างเยอะนะคะปริมาณน้ำฝนเยอะก็จะมีอานิสงส์ให้ผลผลิตของยางพาราในปี 66 ดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามเราก็เห็นในมุมมองอีกอันนึงก็คือความเสี่ยงของภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นได้นะคะจากเอลนีโนซึ่งอาจจะเป็นไปปลายปี 66 หรือว่าเป็นต้นปี 67 เนี่ยนะคะอาจจะเกิดเอลนีโนขึ้นมาได้ซึ่งพอเกิดเอลนีโนก็อาจจะมีผลกับผลผลิตยางพาราเช่นเดียวกันแต่ก็เท่าที่เราศึกษามาเนี่ยเราคิดว่าเรื่องของยางพารากับเอลนีโนอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยยางพาราเป็นไม้ยืนต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะขาดน้ำได้บ้างในระดับหนึ่งก็ไม่ได้ทำให้ผลผลิตตกลงอย่างมากมายนะคะ พืชเศรษฐกิจตัวที่2ซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงมากเลยนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยโหเรียกว่าปริมาณการส่งออกเนี่ยส่งออกจีนอย่างเดียวเลยนะคะเกือบ 90% เลยที่ส่งออกไปจีนแล้วก็ได้ราคาดีด้วย เนื่องจากว่ามันได้ราคาดีส่งออกได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรก็มองว่าถ้าเกิดว่าเกิดภาวะแล้งหรืออะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาคงต้องรับมือให้ได้เพราะนั่นคือเหมือนกับผลิตผลหลักเป็นรายได้หลักของเขาไม่สามารถที่จะให้มันเสียไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเขาจะมีการบริหารจัดการน้ำที่ดีเพราะฉะนั้นโอกาสของการที่จะเกิดภัยแล้งแล้วทำให้ผลผลิตของเขาลดลงเนี่ยคงเป็นไปได้นะคะ แล้วขณะเดียวกันนะคะจริงๆเป็นพืชที่ปลูกต้องใช้เวลาหลายปีใช่ไหมคะ ปรากฏว่าเขาก็ปลูกมาล่วงหน้าแล้วเพราะว่าถ้าเกิดจากกราฟนะคะเราเห็นว่าการนำเข้าของ ทุเรียนไปจีนเนี่ยมันเติบโตมาตลอดเลยนะคะตั้งแต่ปี 60 มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็คิดว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ปลูกต้นทุเรียนไปเรื่อยๆก่อนนะคะจากการที่เราปลูกเรื่อยๆก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยมันก็จะมาออกดอกออกผลในปีหลังๆด้วยนะคะซึ่งปี 66 และ 67 เนี่ยเราก็คาดว่าพื้นที่ที่เราจะมีผลผลิตของทุเรียนออกมาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 7% เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ผลผลิตของทุเรียนค่อนข้างดี ค่ะทีนี้พอเรามาพูดถึงเรื่องของเกษตรกรรมก็สถานการณ์เอลนีโนเป็นไป ได้ที่เราจะไม่พูดถึงนะคะอย่างที่เรียนไปว่ามันก็อาจจะเกิดเอลนีโนขึ้นสิ่งที่จะมีผลกระทบมากที่สุดก็คือปาล์มน้ำมันนะคะเนื่องจากว่าตัวปาล์มน้ำมันเองเนี่ยเป็นพืชที่เราต้องการใช้น้ำเยอะมากนะคะปีไหนปีแล้งเราก็จะเกิดปัญหาเลยว่าปาล์มเราไม่ได้น้ำหนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ เราคาดว่าในปี 66 และ 67 เนี่ยนะคะปาล์มน้ำมันก็คงจะมีภาวะที่หดตัวผลผลิตก็คงจะน้อยลงพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูในสาขาเศรษฐกิจสุดท้ายนะคะคือภาคอุตสาหกรรมนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นข่าวที่ รู้สึก ไม่แน่ใจว่าดีหรือร้ายดีนะคะเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นหนึ่งสาขาเศรษฐกิจเดียวนะคะที่มีการหดตัวสำหรับภาคใต้ของเรา ก็ต้องยอมรับอีกเหมือนกันนะคะว่าภาคใต้ของเรา พึ่งพา ธุรกิจต่างประเทศเศรษฐกิจต่างประเทศตลาดต่างประเทศทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นจีนนะคะยุโรปสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งตะวันออกกลางนะคะซึ่งเป็นลูกค้าของเราเนี่ย ถ้าเราดูข้อมูลเบื้องต้นนะคะเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจโลกค่อนข้างชะลอตัวลงไปค่อนข้างเยอะนะคะปี 66 และ 67 เนี่ยก็จะชะลอตัวลงไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้การที่ในแต่ละประเทศเนี่ยอยากที่จะผลิตของออกไปส่งนอกประเทศก็คงจะน้อยลงไปนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เกิดอะไรขึ้นคะสต็อกที่เขามีอยู่มันก็ไม่ได้ลดลงเพราะว่าเขาก็ไม่สามารถผลิตได้สต็อกก็ไม่มีก็ยังค้างอยู่พอสต็อกค้างจะสั่งของจากไทยก็คงไม่ใช่สั่งไปเก็บไว้ก็ไม่ได้นะคะเพราะก็คือต้นทุนเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าด้วยความที่สต็อกมันสูงการผลิตของเราก็เลยหดตัวลงไปนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของยางพาราแปรรูปนะคะหรือถุงมือยางซึ่งยางพาราแปรรูปเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนประมาณเกือบๆ 50% เลยนะคะสำหรับอุตสาหกรรมของภาคใต้ของเรานะคะ แต่ในข่าวที่ดูเหมือนไม่ค่อยดี ก็มีข่าวดีนะคะอย่าตกใจไปว่าอุตสาหกรรมเราไม่ได้ดีทุกตัวนะคะ ไม้ยางพาราแปรรูปค่ะเป็นตัวที่น่าสนใจมากเพราะว่าจริงๆเราเห็นการเติบโตมา พักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ในปี 66 เราคิดว่ามันก็คงจะโตต่อไป ซึ่งมันเกิดจากว่าตลาดจีนนะคะมีความต้องการค่อนข้างเยอะเลยนะคะเขาต้องการซื้อไปทำอะไร อ๋อเปิดประเทศใช่ไหมคะมีการเคลื่อนไหวของคนเยอะแยะไปทั่วไปนู่นไปนี่ไปหมดโรงแรมต่างๆนะคะหรือร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องปรับปรุง สิ่งที่เขาต้องปรับปรุงก็คือเขาก็ต้องทำเฟอร์นิเจอร์ใหม่ เขาก็เอาไม้ยางของเราไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ทำให้เรามีการส่งออกไม้ยางพาราเนี่ยไปต่างประเทศโดยเฉพาะตลาดจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ แต่ทีนี้เรามาดูนะว่าปี 66 66 เป็นแบบนี้ปี 67 จะดีหรือไม่ดีล่ะ เราคาดว่าน่าจะดีขึ้นนะคะก็ประมาณ ด้วยความที่ถุงมือยางเนี่ยอย่างตัวอย่างนะคะก็คือว่าสต็อกมันลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะกลับเข้ามานะคะสต็อกก็จะพอสต็อกหมดเขาก็จะสั่งซื้อเรามากขึ้นนะคะก็ทำให้ภาวะถุงมือยางปรับตัวดีขึ้นนะคะ ทีนี้มามองในเชิงของผลประโยชน์บ้างนะคะว่าเป็นยังไงนะคะก็ต้องบอกว่าการกระจายตัวของผลประโยชน์เนี่ยอาจจะไม่เท่ากันในแต่ละภูมิภาคของเราเลยนะคะเรามี14จังหวัด ผลประโยชน์ที่กระจายไม่เท่ากันเลยนะคะก็จะมีอย่างเช่นจังหวัดท่องเที่ยวเองเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์เต็มๆนะคะจากเรื่องของการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเข้ามาเราเห็นการที่มียอดขายกับงานจ้างงานเพิ่มขึ้น แล้วอย่างที่เรียนไปว่ามาเลเซียเข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้โอกาสของเมืองรองนะคะอย่างเช่นพวกยะลาพัทลุงนะคะสตูลเนี่ยก็มีโอกาสที่ได้อานิสงส์จากการท่องเที่ยวมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาก็ไปพึ่งพาเรื่องของเกษตรกรรมซึ่งยางพาราก็คงจะยากอยู่นะคะก็เลยคิดว่ามันก็จะเป็นโอกาสในการฟื้นตัวของ พื้นที่จังหวัดเมืองรองด้วยนะคะทุเรียนจังหวัดที่ได้อานิสงส์เต็มๆอย่างที่เรารู้จักกันนะคะก็คือชุมพรกับนครเต็มๆเลยค่ะได้อานิสงส์ตรงนี้ไปเต็มๆนะคะค่ะ เรารู้เรื่องของรายได้เรียบร้อยแล้ว เรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาดูบ้างนะคะว่ารายได้ของครัวเรือนของภาคใต้เราเป็นยังไงนะคะเราบอกว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะทำให้รายได้สุทธินะคะเพิ่มขึ้นประมาณเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ 5% นะคะโดยที่ปี 66 ครัวเรือนที่ได้รับอานิสงส์ก็คือครัวเรือนทางด้านของภาคการค้าและการท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราเห็นครัวเรือนทางเกษตรนะคะซึ่งมีมากกว่า1ล้านครัวเรือนนะคะหรือประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของภาคเราเนี่ยมีรายได้สุทธิที่ลดลงไปนะคะแต่เราก็คาดว่าจะกลับมาดีนะคะอย่างที่บอกคือจริงๆแล้วรายได้ครัวเรือนของภาคเกษตรเนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องของราคาเพราะฉะนั้นปี67เองก็คิดว่าราคากลับเข้ามาเพราะฉะนั้นรายได้เขาก็จะดีด้วยนะคะ แต่ทีนี้เรามาดูว่า แล้วความเป็นอยู่ของเรานะคะเป็นยังไงคำว่าความเป็นอยู่ไม่ได้หมายความว่าแค่ภาคเศรษฐกิจอย่างเดียวเงินในกระเป๋าเราอย่างเดียวแต่เวลาเราพูดถึงความเป็นอยู่เราพูดถึงปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกนะคะทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมด้วยนะคะ แบงก์ชาติเองก็ได้จัดทำนะคะดัชนีมาดูว่าอ้าวแล้วเราเป็นยังไงบ้างในเรื่องความเป็นอยู่ เราจะเห็นว่าถ้าเรามองในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเราดีขึ้นนะคะ PM 2.5 น้อยแล้วก็สัดส่วนของคนที่เข้าสู่พื้นที่ของการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะขึ้นมากเลยนะคะแต่ขณะเดียวกันก็มีอะไรที่มันใกล้ๆเคียงกับช่วงก่อนโควิดอย่างเช่นในเรื่องของสาธารณสุขนะคะเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของการศึกษา แล้วอย่างที่ท่านเห็นนะคะก็อาจจะเห็นในเรื่องของรายได้ที่มันค่อนข้างลดลงไปนิดนึงนะคะแต่อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะข้อมูลที่เราเห็นตรงนี้มันเป็นของข้อมูลปี 64-65 ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นคือปี 66 นะคะโดยเฉพาะครึ่งปีแรกเนี่ยเราเห็นการจ้าง งานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการว่างงานที่เราใช้เป็น indicator เราจะเห็นเลยว่ามันปรับตัวดีขึ้นนะคะก็ทำให้รายได้และการจ้างงานเนี่ยกลับมาดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะอันนี้เป็นภาพของภาคใต้เรามาลองเทียบกับประเทศดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะประเทศนะคะก็ต้องบอกว่าเราก็มีอะไรที่ดีกว่าประเทศเหมือนกันแล้วก็มีอะไรที่แย่กว่าประเทศนะคะสิ่งที่เราอาจจะด้อยกว่าประเทศนิดนึงก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอันนี้ก็ต้องยินก็เป็นไปตามนั้นนะคะเรื่องของการศึกษาแล้วก็เรื่องของรายได้นะคะเพราะอย่างเราฟื้นตัวเนี่ยเราฟื้นตัวช้ากว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้พวกนี้นะคะเรื่องของ3เรื่องหรือ4เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเติบโตขึ้นมาได้เราคิดว่าคงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนเข้ามานะคะในการที่จะทำแบงก์ชาติทำคนเดียวไม่ได้ภาคเอกชนทำคนเดียวไม่ได้ภาครัฐทำคนเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องเป็นความร่วมมือของทุกๆฝ่ายที่จะช่วยกันทำนะคะ ในฐานะของแบงก์ชาติสำนักงานภาคใต้นะคะเราก็คิดว่าเราพยายามที่จะมีบทบาทสำคัญนะคะในการที่จะยกระดับ เศรษฐกิจของภาคใต้ของเรานะคะให้ไปสู่ความยั่งยืนด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งณวันนี้เราก็ทำอยู่ในหลายๆเรื่องแล้วนะคะอย่างที่ท่านทราบก็คือเรื่องของการที่เราจับชีพจรเศรษฐกิจนะคะติดตามภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะคะหรือว่าการพัฒนาข้อมูลใหม่ๆและเครื่องชี้ใหม่ๆซึ่งวันนี้ดิฉันก็ได้มาเสนอให้ท่านเห็นก็คือเรื่องของประมาณการ GRP นะคะซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดของแบงก์ชาติที่ภาคใต้ที่เราออกมาเลยนะคะนอกจากนี้เรายังทำเรื่องของการสื่อสารนโยบายของแบงก์ชาตินะคะต่างๆด้วยทั้ง ความรู้ทางการเงินนะคะการให้คำปรึกษาในเรื่องของการแก้หนี้หรือแม้กระทั่งโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของ cross border QR payment นะคะถ้าท่านสนใจเดี๋ยวเชิญที่บูธด้านหน้าได้นะคะเรามีเรื่องนี้รายละเอียดท่านไปติดตามได้นะคะเนื่องจากฉันไม่มีเวลาละก็ขออนุญาตให้ท่านไปติดตามจากด้านนอกนะคะค่ะและสุดท้ายเลยนะคะเราคิดว่าทำแค่นี้ไม่พอเราคงต้องยกระดับให้มากกว่านี้นะคะในระยะยาวให้มากขึ้นนะคะเราคงต้องทำเรื่องของการศึกษาเชิงลึกนะคะเพื่อตอบสนองกับพื้นที่โดยตรงเลยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราจะทำหน้าที่เป็นข้อต่อนะคะช่วยกันประสานความร่วมมือต่างๆนะคะเพื่อที่จะสร้างให้ความเป็นอยู่ของคนในภาคใต้ของเรานะคะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนค่ะขอบคุณค่ะ